Welcome to T
Family.
Family.
Look, it's sinking.
<laughs>
It's sinking.
อ่า
Ah.
วันนี้เราจะพาลูกๆนะคะ ไปซื้อชีสเค้กใช่ไหมป๊าต้องใส่มาสก์ด้วยนะคะ
Cake.
เดี๋ยวไปดูกัน เลยค่ะ
We got some cake. It's a cake, cake.
เค้ก
Cake, yeah.
ก็เดี๋ยวเราไปหาอะไรที่ไทลี่กินได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวลองนึกไว้ก่อน นั่งรถไป ก็ด้วยความที่ป๊าป๊าอยากนะคะ แต่ลูกชายไม่สามารถกินเค้กได้ ก็ความผิดของป๊าป๊า
Welcome to T Family.
สวัสดีอีกครั้งนะคะ สวัสดีอย่างเป็นทางการเผอิญว่าเมื่อกี้ก็ได้พากันไปซื้อเค้กมาแล้วนะคะทุกคน
I want chair.
มานั่งนี่ มานั่งกับแม่ นี่นะคะก็สามีได้อะไรมาบ้าง
Mommy, um,
อันนี้เขาเรียกว่า <laughs> อันนี้เขาเรียกว่า Rocky Road นะคะ คนที่นี่ชอบกินมากเลยนะคะ มันจะเป็นช็อกโกแลตนะคะ
Mommy.
แล้วก็มี อ่า อะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะป๊าป๊า ช็อกโกแลตแล้วก็มัช ช็อกโกแลตแล้วก็มัชเมลโล่นะคะ แล้วก็จะมีพวกเจลลี่นะคะ เจลลี่นิดหน่อย
Mommy.
วันนี้นี่อาจจะมาหน้าสดมากเลยนะคะเผอิญว่า
Mommy, I will tell you something.
เผอิญว่าเมื่อเผอิญว่าเมื่อคืนไม่ได้นอนนะคะ ก็เลย
I don't open it.
ไม่ได้แต่งตัวหรืออะไรเลย
Kitty, get up. You did. Secret.
โอเค
Ew.
แต่นี่นี่นะคะโอ้เธอสามีซื้อมามันเป็น
Ah. The key.
อาจจะดูเหมือนกล่องใหญ่นะคะ แต่ว่าข้างใน
Sorry, Kai.
แต่ข้างในมีแค่ครึ่งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดู
Kai. A kite.
<laughs> ครึ่งเดียวอะทุกคน
What?
ตัดเลย แม่ไปเอา ของมาให้ไทรี่กิน
Cut it! Cut it off!
อืม
I want the icing one too.
เดี๋ยวเขากินอันนี้ได้นะคะ แต่จริงๆอะค่ะทุกคน
Ugh.
ถ้าเกิดลูกคนไหนนะคะที่
Ugh. So dizzy.
ที่แพ้มากๆนะคะ นี่ ไม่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 อยากให้ลองเนาะป๊าป๊าเพราะว่ามันอาจเขาจะเรียกว่ามันจะมีการแบบผสมได้ป๊าป๊าลงไปเอาเก้าอี้มา
I want waffles too.
มันอาจจะมีการผสมปนเปื้อนได้นะคะ
Mommy, waffle too.
แต่ว่าลูกนี้อ่ะมันเขาเขาเขาผ่านระดับหนึ่งมาแล้วนะคะ
ดีขึ้น
ก็เลย โอเคอยู่นะคะ เดี๋ยวคุณพ่อวันนี้คุณพ่อจะมากินแซ่บๆให้ทุกคนดู
<sighs>
เดี๋ยวแบ่งกันคนละครึ่งป๊าป๊าแบ่งให้หน่อย เอามาให้แทลลี่ก่อนครึ่งหนึ่งเออลูกชายนี้เขา พยายามที่จะพูดภาษา
What is this?
เดี๋ยวได้แม่ทำให้
Mm.
พูดภาษาไทยนะคะ เขาก็งังแงงอะไรก็ไม่รู้
Red.
โอเค อืม อร่อยไหมครับ
I have to wait
หืม
to
That smell bad.
ทำไมอ่ะ
Poo?
โอ้ มันไปได้นั่นไง ลูกย่าเขาทำไอ้นั่นไว้
The soil?
เขาหมักปุ๋ยเย่ ให้ต้น
This.
ให้ต้นไม้มันขึ้น สวย
Moo, moo, moo.
เราล็อกรถใช่ไหมทำไมมีเสียงสตาร์ทรถ ไม่ใช่ใครเอาสตาร์ทเอารถไป แล้ว
Moo, moo, moo.
It's not our car.
Moo, moo, moo.
รถเราไม่ได้สตาร์ทเหมือน รถดีเซลค่ะ
Moo, moo, moo.
อืม
เสียงรถดีเซลสตาร์ท
This one, this one, this hole.
ดิโซดีกว่าอันนี้
Ah.
อ๋อ
Mm, mm, mm,
อร่อยไหมครับ กินนี่เสร็จแล้วไปกินข้าวกันเนาะ
mm.
แพทริกเหยียบเข้ามานั่งข้างๆพ่อหน่อยดิจะได้เห็นนะไม่เห็นแพทริกอยู่คนเดียว
อืม
อืม เป็นไงลูก smell ใช่ไหมนิดหน่อยแหละ ก็อย่าไปดมมัน
Ew, smell bad.
I know.
Smell bad with the floor. No.
ไม่เอา กินเถอะ
Look it.
พอยัง
On this one.
โอเค สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันนี้อีกครั้งนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะคะ หลังจากที่เราไปซื้ออ่า เค้กกินนะคะ พวกนี้ก็ได้สั่งตู้เย็นนะคะ ตู้แช่แข็งนะคะ มานะคะ ในจากบิงลีนะคะ ก็ราคาเท่าไหร่นะพ่อสี่สามร้อยสี่ร้อยอะค่ะ รวมค่าส่งด้วยนะคะ ไม่รู้เมื่อกี้นี้เห็นรถทรัคมาทุกคนไม่รู้มันจะมาส่งของบ้านนี้หรือเปล่าอ่ะตอนนี้ยังไม่ได้เก็บของเลยอ่ะ เดินไปแล้วอ่ะ ไม่ใช่แน่เลยแดดลี่
ตรงจอดอยู่นู่นน่ะตรง
อุ้ยใช่แน่ทุกคน ยังไงมาดูกันนะคะ มาดูกัน มาดูกันนะคะ
เนอะ
Hi there.
All right.
Can I freeze it for you?
Oh, yep.
Yep, just freeze this way.
Yep.
Yep, would you like to put it in here somewhere?
Um, with all the way at the end. Yep.
ของมาแล้วนะคะทุกคน ต้องใส่มาสก์กัน <laughs> เดี๋ยวมาดูกันนะคะ นี่ทุกคน นี่นะคะ ตู้แช่แข็งของเรา โอ้ โอ้ของไว้ให้ตู้เย็น อ๋อยังใส่มาสก์อยู่ <laughs> งั้นวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย